คลิปนี้เก็บไว้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่ากรอบสายนาฬิการุ่นไหน หรือแบบไหนใส่กับนาฬิกาเราได้บ้าง คลิปนี้เราจะมาบอกทริคกันครับ
ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า CASIO ครับ จากนั้นให้เราเข้าเว็บ CASIO Thailand ครับ แล้วกดรูปแว่นขยายด้านบน แล้วพิมพ์รหัสรุ่นตามฝาหลังของเราครับ GSHOCK รหัสจะขึ้นต้นด้วยตัว G แล้วมองหาแบบนาฬิกาที่เหมือนของเราครับ ในหน้าต่างนี้จะบอกชื่อรหัสรุ่นเต็มของเราครับ ให้เราเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็นแบบรุ่นต่างๆนะครับ ที่เป็นซีรีส์รุ่นเดียวกับเรา ถ้าเป็นซีรีส์เดียวกันกรอบสายจะใส่ด้วยกันได้หมดเลยครับ อันนี้เราสมมติลองเลือกมาหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งรหัสเต็มของรุ่นนี้คือ จี เอ หนึ่ง ศูนย์ จี บี หนึ่ง เอ ครับ สมมติเราเลือกเป็นรุ่นนี้นะครับ ให้แคปหน้าจอเก็บไว้ครับ จากนั้นให้เซฟรูปภาพลงเครื่องครับ แล้วก็ไปที่ Line Service ครับผม เข้าไปที่ Line Service ครับ แล้วส่งภาพเมื่อกี้ที่เราแคปหน้าจอมานะครับ จากนั้นเราก็แจ้งได้เลยครับว่าอยากได้อะไรส่วนไหนของแบบนี้ อันนี้ผมสมมุติว่าผมอยากได้ทั้งกรอบและสายนะครับ เพียงเท่านี้ร้อยมิลตอบกลับแจ้งราคากรอบและสายครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเราไว้นะครับ